มาเบิ่งกันอีกจักมุมพี่น้อง พี่ลูกทุกคน สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องออมสินออนทัวร์นะพี่น้องเด้อ มาทัวร์กับลูกพี่เหมือนเดิมมันแหละ ข้อยก็ย่างวนหน้าวนหลังอยู่นี่แหละ มันหยังลูกพี่ ปลาบอนเด้ ปลามันบอนบ่ลูกพี่ ข้อยอยากลงไปยืนอยู่หั่น มันสิล่มพาข้อยล่มบ่วะ ก็แต่บ่ลงไปดอก หาทางขึ้นไม่มี ลูกพี่แล้วขอนยังมาเสี่ยงไว้นี่วะ ไปแล้วไป ไปเลยลูกพี่ ลูกพี่มอมิน ไป คุณเบิ่งความลึก บ่อลูกนี้ เอาซ้ำนี่เนาะ ไม่ต้องเห็นเนาะ สุดบุ้ม สุดบุ้ม โอ้ ขี้ตมติดตีน ตมติดตีน เขาย่างมา มันหล่มเมื่อกี้นี่ มาแม่ ลูกพี่เป้งมาแม่ คือบ่มาล่ะ มาแม่ มาแม่ โอ้ จะได้เอิ้นเอา เอิ้นเอาคันนี้บ่ได้ลูกพี่เป้ง เดก้า เดก้า รถทีมนี้หายไปหนึ่งคันนะพี่น้อง หายคันใดตี หายแคนเตอร์เดก้า เดก้าแคนเตอร์หาย เพราะว่าเจ็บสาหัส ชนต้นไม้ เจ็บหนัก ประตูยุบทั้งสองฝั่ง ดีคนขับไม่เป็นอะไร เป็นอะไรที่เกิดอุบัติเหตุที่เบรกหาย รถหนักๆ ลงมอเบรกหาย เอาต้นไม้เป็นเบรกแทน เจ้าแคนเตอร์เดก้า เดก้าแคนเตอร์ จอดอยู่อู่ซ่อม ใกล้สิเป็นปีแล้วนะพี่น้อง ใกล้ครบปีแล้ว เพิ่นเบิ่งความลึกของสาลูกนี้พี่น้อง เบิ่งพี่รถติดอยู่นี่ไกล สุดมือ บ่อลูกนี้ ไม่ สิบ่บัง 3 ไร่อยู่หว่า บ่อนี่ บ่อลูกนี่ อันเทิงกะแม่นเด้ ที่ไทยเห็นดูๆ แล้ว แม่นคือเอาหน่อยแท้ ฮะ คือซอยเอาหน่อยแท้ นี่ สาซ้ำเอาผัวตักนี่ก็ยังเอาใส่เขาอยู่ ไปมอเลยวะลูกพี่ ข้อยยังลงไปทางลุ่ม เพราะยังแต่ข้อยฮ้อนแดด แล้วข้อยเนียมหาทางขึ้นอยู่ เดี๋ยวพี่น้อง เดี๋ยวข้อยจะลงไปนี่เด้อ ข้อยฮ้อนแดด ไม่ได้เอาร่มมาวันนี้ เดี๋ยวพี่ เดี๋ยว พี่ใครขึ้นบ่ได้ เอามาเอาข่อยหน่อยเด้อ เดี๋ยวพี่เด้อ มาลงมาได้แล้วพี่น้อง โอ้ทางเขาลงมา ลงมาได้แล้ว พอดีอยู่ในร่มลูกพี่เรามีแอร์อยู่เราก็อยู่ได้แล้วเนาะเขาบ่มีห่มอยู่เนาะเขาฮ้อนเนาะ ลงมาก้นบ่อแล้ว เขาก็ลงมาบ่ได้ถึงครึ่งเด้อันที่มีน้ำนี่ เดาได้เลยว่าประมาณ4 เมตรหรือ5 เมตรน้ำนี่จากใต้น้ำลงไปนี่ เพราะว่าลูกพี่ขุดเลยยังบ่ลึกยังบ่ลึกเท่าตรงนี้เพราะว่าลูกพี่แกมายืนข้างล่าง แกมายืนที่ประมาณพักได้ล่ะ บ่แม่นพักที่เราขุดอยู่แต่คืออีกนั่นแหละประมาณอยู่ กองรถดินกองไว้นั่นแหละประมาณนั่นแหละพักที่เราลงมา แล้วก็ยืดลงไปอีกสุดมือนั่นแหละอยู่หม่องเราขวดดินไปว่างไว้นั่นแหละ แกลงมา ถามว่า หมู่เขาว่าเลี้ยงปลายังก็บ่ได้กินดอกน้ำมันลึกก็ว่าก็สิแม่นแต่ทั้งสิเป็นลิงเป็นหยังไม่นั่นนี่พร้อม มันเกาะเป็นลิงไว้ บ่รู้ว่าลูกพี่แกสิละลายน้ำละลายแบบใดนะละลายลิงนี่เพราะว่าน้ำมันลึกซะเหลือเกิน ฝนตกมาแป๊บเดียวน้ำเต็มบ่อ เต็มหลุมถอยไปเลยลูกพี่ มันอยู่มอไหล มาเบิ่งความลึกของเราโดด ยืนท่ายืนท่าท่า สิพังได้บ่คิดว่านี่
ฮะ
สิพังละลายได้บ่นี่
ไหนหลุมนี้แล้ววัน
ลุงเดชสมใส จักสิมาละลายซุมนี่ติ
ว่าตัวนั้นมันเลิกตัวนี้ดิ
สิลงมาอีกบ่นี่ ลงทางใต้นี่
เลิกๆแล้วเนาะ
ลง
ลังเทียย่างมันละลายยากกับพังลงเลยหลุมด้วย
ก่อลงก่อลงรถมันบ่
ถ้าบัดเก็บว่าคือต้องตัดก็ด้านนั้นไหนเพิ่นอยู่ต่ำก็ลุกแรงน่ะแต่มันดีได้ไกลก็ขอลูกขอลูก
เอาลงกดลงมาอีกกันบ่ แกบอกว่าจะกดลงมาดิกดลงมาทางใต้ ดินต้นมันพังมันบ่
เทียข่อยเทียละลายนี่
บ่มันหยดมัน
ตัดลงตามเขียนรถ
เห็นไหม
จากรถมันได้8 เมตรมันก็ยืดไปก็ละลาย
มองหันไหมมันดินมันพังมันบ่
ฮะ
ดินพังมันบ่พุ่น
โอ้มองพัง
เออ
พังบ่เป็นหยังเขาตัดมันลงต่ำไปแล้วอยู่ต่ำบ่เป็นหยังดิ
บ่มันเป็นหินมันคือพังสิดิ
มันเป็นไส้เนาะ
มันเป็นไส้
มันเด็กลังมองมันได้เกียนมันบ่
เออ
บัดนี้น้ำมันหยวกได้เด้มันเป็นไส้มันหยวกน้ำลมพัด
มันก็พังเลยมันบ่ คือจังซี่ก็พังเลย เนี่ยพังทางนี้ก็พัง แต่ว่า
แต่ว่าขันมาถือเดียดข้างๆเราก็เป็นที่กันแหละอันเดียวกันแหละครับหินภู
เดี๋ยวรอแป๊บนะรอรถหกล้อมา ไปมาแล้ว เบิ่งลูกพี่แล้วบอกเอาผักบุ้งให้แน่แล้วว่า จะไปปลูกแล้วว่า ปลูกกับแมลงหมดแล้วพี่บาดสิขึ้นไปสิเล่าให้เดี๋ยวมันอันนี้ก่อน เดี๋ยวเอาไปก่อนมันจะเหี่ยวมันจะแห้งมันจะไม่เกิด จัดไปสุดข้อ มันต้องหาที่เจ้าของอยู่ไหมพี่น้องถ่ายคลิปนี่คันสิมาถ่ายตากแดดนี่บ่ได้ถ่ายให้กันเบิ่งโดนเด้ คันสิมา เล่นบักตากแดดตากลมนี่ก็ เด็ดสมอลี่ก้อนเท่านั้นแหละแม่นบ่ มุมนี้สวยเว้ย นะภาพ เบิ่งมุมนี้สวยพี่น้อง เพื่อนๆทุกคน ติดแต่คำว่าพี่น้องอยู่เลยเนี่ยเอาทุกคนเนาะ มุมนี้สวยครับทุกคน เอาบ่นี่เอาบ่นี่ ลงมาเลย วางไหน
เดี๋ยวครับ มีคนถามอยากได้ ลูกลังอยากขายบ่ได้ครับเขาจะไปใช้ทางไล่ทางคนเขาอยู่ทางบ้านไหนแถวสังว่ะ เขาสิรถเขามาเรียนเนาะ บ่ผมรถเขามาเรียนเอารถอย่างรู้ว่าผมว่าครับ โอ้นี่แต่พี่ตาเขาตักไปขายเขาบ่ ครับเขามาซื้อเนี่ยอยากขายรถจังไดครับ เรียนซื้อตังก็สองเที่ยวเนี่ยเนาะ เขาว่าถามเพิ่นให้เนี่ยราคาเท่าไหร่มาท่านว่า
เดี๋ยวเขาคุยกันก่อน คลิปนี้จบเพียงแค่นี้ก่อนนะครับนะ จบหรือยังโอ้ยเพิ่งได้7 นาทีเอ้ายังไม่จบดอกเดี๋ยวเราเพิ่งคุยก่อนเดี๋ยว ไม่คันเดี๋ยวถ่ายให้ดูใหม่นะทุกคนนะ มาแล้วแม็กทอดมาแล้ว ลูกพี่ยังยางกุยๆพี่ เร็วๆเร็วๆเร็วๆว่าวันถอยขึ้นกองดินมายัง คันแน่จริงถอยลงมาพี่ถอยลงมาพี่ขันเก่งน่ะอย่าไปถอยอยู่หัน ถอยลงมาถอยมาสิเลย อีสุแม็กทอดนะว่าคนขับซื้อแม็กเนาะเลยเติมทอดเข้าไปให้เลยเป็นแม็กทอด แดงเด้คันนี้ ไม่ธรรมดาเด้ หมูขึ้นหม้อก็ขึ้นได้ให้กันเด้หมูเขาเนืดกันเนืดได้ให้กันเด้นี่ ก็จัดเต็มเด้เกียร์ล็อก เกียร์ล็อก6 สปีดเลยเป็นล็อกเล็ก มีเกียร์กลางอีกต่างหาก เอฟหน้าเอฟหลัง เบื้องท้าย หน้าก็เอฟหลังก็เอฟ คุยกันยังอยู่ลูกพี่ฉันจะมาตักได้เพียง มันจะลีลามันจะหาคุยกัน แล่นอยู่วิ่งอยู่4 คันทุกคน ทุกคน มันวิ่งรถอยู่4 คันมันเลยช้า งานไม่เยอะ งานบ่หลายเขาจะเอาไปเฮ็ดทาง มื้อเช้าฝนตกบ๊ายบายมาเลยว่าฝนบ่ตกก็เลยมาเฮ็ดงานกัน เรียกกันมาทำงานประมาณ บ่ายสองบ่ายโมงบ่ายสอง ก็สิพอดีแล้วงานนี่ล่ะ เดี๋ยวงานนี้มีคนมาถามซื้อหิน ลูกพี่แล้วสต็อกไว้มีอยู่ หินสต็อกไว้มีอยู่บ่ก็มี ถ้าเอาหลายก็อาจสิลูกพี่อาจสิเข้าบ่อหิน เดี๋ยวตามกันไป เดี๋ยวถ้าเบิ่งว่าเขาสิมาเอามื้อใดได้ราคากันบ่ บ่อหิน หินช่วงนี้แพงเด้ ลูกพี่เราขายรถละ 500 แล้วว่า รถละ 500 นี่คือ รถตักใส่ให้ เอารถมาใส่เอาเอง คันให้เก่าแก่ไปส่งก็แล้วแต่ระยะทาง ก็เริ่มต้นตั้งแต่ 500 แต่ถึง 800 ฮอด 5,000 ไป เอาแม่คอนไป ว่า อันนี้ยังบ่ได้เข้าสโลว์เด้ ยังเกียร์หนึ่งธรรมดา ยังไม่ได้ใส่สโลว์ แค่เนิบๆ แล้วว่า ซ้ำนี่กิ๊บๆ แล้วว่า บ่เราบ่ได้ว่าดอก ข่อยนี่นะว่า คุณ เอาขี้ดินเปียกลงมาส่งในบัดนี้ ตรงนั้นมันเปียก เอามาส่งใส่กับดินแห้งใส่กัน มันเป็นดินหม่องซั่น หม่องฝนไหลลงมาใส่พี่น้อง นี่คือดินในขอบนี่ ที่จริงมันก็เป็นดินเดียวกันเบิดล่ะ เป็นหินทรายกัน แต่มันเปียกน้ำ เลยเอามาส่งกับดินแห้งข้างลุ่มก้นบ่อ เฮ็ดไว้ดีลูกพี่ เดี๋ยวข้อยสิไปยืนอยู่มุมเก่าเขาอยู่ เฮ็ดล้อเขาไว้ ยามนั้นเขาย่างลงไปก็ล้มบาดนี้ เบิ่งเราหีบ เราหีบตัวเขาดอก แล้วก็ส่งใส่กัน ภาษาไทยก็เรียกว่ามิก เขามิก เอามามิกใส่กันบ่ เอามาโคเลโคเล มาโคเลโคเลใส่กัน แล้วก็เอาใส่รถหกล้อไปขาย เออ ดีดี เขาเอาดินทรายแล้วก็คือกัน ดินทรายแล้วก็มาคนใส่โคเลโคเลใส่กันกับอันขี้ตม ขี้ดินแห้ง ขี้ดินเปียก แล้วก็ว่าหน้าดินสวยๆ แล้วว่า กำลัง เดี๋ยวพี่เม่น เดี๋ยวกำลังส่งอยู่ ไม่ ถอย ถอย ลูกพี่ถอยแล้วว่า อันตรายแล้วว่า เวลาเลี้ยว เวลาหันหน้าไปทางนู้นบ่เห็นเด้ อันเดียวมันไหลมา มันต้องขยับเด้เนาะ คิดว่าดอกว่า ครับ บ่เป็นนำเพิ่นดอก คิดว่า แต่เวลาเฮ็ดงานจังซี่เราขยับมาได้เด้ เพราะว่าเราเห็นนะ แต่เวลาตักสวิงไปด้านหน้าน่ะ สวิงไปกลับขึ้นไป เฮาบ่เห็นเด้ เกิดดินทรุดดินขาดลงมานี่ อันตรายเด้ เสียหายหลายล้านเลยเด้ เสียหายหลายแสนเลยนี่ รถก็เสียหาย เสียฮอดเงินมาจ้างเขาขึ้นพุ้นแหล้ว แต่ยังดียังมีรถประกันศูนย์อยู่ ไปไปไปนะ เอาละพี่น้อง เจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อ คลิปนี้ส่ำนี้ก่อน คลิปนี้สวัสดีครับ